นี่สวัสดีนะครับ วันนี้มาแต่เช้านะครับ มา Starbucks Coffee นะเพราะว่าวันนี้มันมีแจกแก้วฟรีนะครับ ของ Starbucks นะครับ ตอน ร้านเปิดที่นี่ร้านเปิด9โมงนะครับ ดูบรรยากาศ มีคนมารอแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวได้รู้กันนะครับว่าแก้วฟรีเป็นยังไงบ้างนะครับผม
นี่เข้ามาด้านในแล้วนะครับผมเขาแจกทั้งหมดนะครับแก้ว3แบบนะครับผมมีแบบเย็นนะครับแบบใส่วิปครีมแล้วก็แก้วร้อนนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนสั่งนะครับเราก็สั่งแต่ว่าเขาจะใส่กาแฟให้เลยเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราสั่งแก้วใหญ่ กาแฟแก้วใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ใส่ให้นะครับผมเพราะว่ามันใหญ่เกินขนาด นะเพราะฉะนั้นเราก็สั่งแก้วใหญ่ไปเลยจะได้แก้วเปล่าๆทั้ง3แก้วนะครับผม นี่แบบนี้นะครับ มาให้จะได้ไม่ต้องเลอะ แก้วนี้ได้เก็บเป็นที่ระลึกได้นะครับผม โดยสั่งแก้วเวนตี้นะครับแก้วใหญ่ ของ Starbucks นะครับผมคือขนาดของแก้วนะครับ ส่วนสีชมพูที่ตั้งอยู่นี้ไม่ใช่ แก้วแจกฟรีนะครับแก้วนี้แก้วซื้อนะครับมันสวยดีก็เลยซื้อมานะครับนี่ นะครับ โอเคทุกคนไปตามเงินได้นะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะหมดแล้วเพราะคิวยาวเหลือเกินนะครับ